ตอนนี้บันทึกลงไปในสมุด บันทึกคำและความหมายก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปคัดไทยกัน ตัวบรรจงครึ่งบรรทัด เอาไมค์กลับคืนมา ลักษิตาเขาขอเพลง คนเก่งคนดีเอาคัดไปเดี๋ยวครูให้ฟังเพลงไปด้วยคนเก่งคนดีตามที่ขอ เดี๋ยววันศุกร์ก็ให้เพลงตามที่อะไรนะวุฒิพงศ์ขอแต่วุฒิพงศ์ต้องเซอร์ไพรส์นักเรียนทั้งต้นทางและปลายทางนะ
ด้วยความรักและห่วงห่วงใยดังลูกแท้ๆเฝ้าอบรมดูแลด้วยใจ
บันทึกนะคะบันทึก
ไม่ได้หวังเงินทอง ไม่ต้องการสิ่งไหน ครูหวังเพียงให้เจ้าได้มีความรู้ จะเป็นเหมือนสะพานให้เจ้าข้ามสู่จุดหมาย นี่คือความตั้งใจของครู โลกใบนี้กว้างใหญ่ มากมายที่เจ้าต้องรู้เจ้าจง เรียนรู้เพื่อวันต่อไป จงตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดี
ช่องที่หนึ่งค่ะ
เจ้าไป ได้ดีโชคดีครูก็สุขใจแต่อย่าเอาความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม คอยจำจี้จำชัย ให้เจ้านั้นอ่านนั้นเขียน ผิดก็คอยเฝ้าเตือนเรื่อยมา เจ้าคงคิดคงบ่น ว่าอะไรนักหนา เด็กน้อยวันหนึ่งเจ้าจะเข้าใจ จงตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดี เจ้าไป ได้ดี โชคดีครูก็สุขใจ แต่อย่าเอา ความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดี งาม แต่อย่าเอา ความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดี งาม
คุณกิตเขาบอกคำที่สองเสร็จแล้วครับครูอ่านแล้วจำได้ไหมเยี่ยมมาก คำที่สอง ทันหรือเปล่าคะ นักเรียนไปทานที่มาทันหรือเปล่าคะลูก ทันไหมเอ่ย ท่านประธานตรงหน้าคุณครูตอบหน่อย <laughs> ทันไหมครับ ทันนะครับ ต่อไปคำที่สาม ชื่นบานหมายถึงสำราญใจเบิกบานใจ เสร็จหรือยังคะ ต่อไปนะ ต่อไปนะคะ วงวาน ญาติพี่น้องเชื้อสายเดียวกัน ไปนะคะ เสเพเชื่อนแชร์ถลาย มีบ้างได้แต่อย่ามากเกิน นะ มีได้เป็นบางครั้ง นะใช่ไหมลูกแต่อย่ามากเกิน คุณครูก็มี เวลาเหนื่อยจัดๆก็ไม่เอาอะไรเหมือนกัน คำสุดท้าย เหลวไหลไม่ได้เรื่องไม่เอาทาน หวังว่านภัทรคงจะเอาทานนะตอนนี้นะนภัทร ถ้าไม่เอาเนี่ย นะยายให้หนูไปอยู่วัดนะ ท่องไว้เลยถ้าหนูไม่เอาต้องไปอยู่วัด เสร็จแล้วขีดเส้นใต้ แล้วก็วานิสอนั่งตัวตรง นักเรียนที่มาจากปลายทางด้วยนะคะ ค่ะเสร็จแล้วนั่งตัวตรงวานิสอ เราคัดคำกับความหมายแล้วตอนนี้ จะไปคัดที่บทร้อยกรองก็ต้องอ่านก่อนนะต้องให้อ่านกันก่อน หันหน้ามาตรงๆเลยอย่าหันหลังให้จอทีวี นะ หันหน้ามาตรงๆ อ่านพร้อมกัน และเดี๋ยวคุณครูจะทดสอบโรงเรียนวัดปากคิงตะวันตกนะให้เกียรติก่อนนะว่าเรียนครูหน่อยนี่อ่านออกหรือเปล่านะเตรียมตัวไว้นะ มีอยู่อะไรนะ มีอยู่1 2 3 4 5 5หนุ่มกับ2สาวเตรียมตัวไว้นะครับบอกก็รู้ตัวเลยเพราะฉะนั้นหันหน้ามา คุณครูทดสอบต้นทางแล้วพอดีหนูมาเลยคุณครูจะทดสอบหนูด้วยว่าอ่านได้ไหมเขียนแล้วต้องอ่านได้ด้วย นะคะอ่านออกเขียนไม่เป็นไม่ได้ เขียนเป็นอ่านไม่ออกไม่ได้มันต้องไปด้วยกันนะคะพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
คุณนิชานัน พอถามพร้อมไหมคุณง่วงนอนเลยเนี่ยไม่ไหวอะนะอย่ามัวแต่ไปเป่าเพลงหาสตังค์อยู่ <laughs> นะคะคุณครูแซวเขานะแซว นะคะเอานั่งตัวตรงตรง
เด็กไทยยุคใหม่